ที่นี่อะค่ะที่โรงพยาบาลนี้อะค่ะว่าทางศูนย์เนี่ยมีเทคโนโลยีในการผ่าตัดยังไงบ้าง
ครับก็โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เนี่ยก็เป็นศูนย์หัวใจที่ให้รับการรักษาและดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างครบวงจร มีการผ่าตัดหัวใจที่เป็นมาตรฐานก็คือการผ่าตัดบายพาสนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นซ่อมลิ้นหัวใจ ครับแล้วก็การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ด้วยการผ่าตัดเปิดการผ่าตัดโดยการใส่ขดลวด แล้วก็เริ่มมีการผ่าตัดด้วย การผ่าตัดแผลเล็กเริ่มเข้ามาครับโดยการใช้กล้องช่วยครับ
ค่ะ ที่นี่เป็นที่แรก
ที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวของสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครใน 11 โรงพยาบาลในสังกัดครับ
ค่ะแล้วความเป็นมาของศูนย์เนี้ยค่ะว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ครับ ก็ความเป็นมาก็เริ่มตั้งแต่ โรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่มีผลกระทบกับผู้ป่วยแล้วก็มีผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยมากเพิ่มมากขึ้นเป็นทุกๆปีทางสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครก็เล็งเห็นความสำคัญนี้แล้วก็กำหนดนโยบายให้โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ซึ่งมีความพร้อมในด้านการดูแลผู้ป่วย มีความพร้อมทางด้านทั้งโครงสร้างแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลทำการเปิดตัวศูนย์ผ่าตัดหัวใจขึ้น มาประมาณปีนี้น่าจะเป็นปีที่5ครับ
ค่ะและในปีหน้าค่ะในส่วนของสิทธิสปสชที่ใช้ได้กับทุกโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะจะช่วยเรื่องในการผ่าตัดหัวใจของที่โรงพยาบาลอย่างนี้ยังไงบ้าง
เนื่องจากทุกวันนี้เนี่ย ผู้ป่วยจำนวนมากรอคิวการผ่าตัด บางครั้งก็ เวลาเป็นสิ่งสำคัญใน การรักษา รอมากก็ไม่มีปัญหา การที่สปสช.มาช่วยเหลือในด้านเหล่านี้เนี่ยน่าจะทำให้ คนไข้เนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่มีความพร้อมทางด้านศักยภาพทำให้ คนไข้ไม่ต้องไปแวะหลายโรงพยาบาลทำให้ได้รับการรักษาที่ได้คุณภาพแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นครับ
ค่ะและอย่างที่โรงพยาบาลนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมในการรักษาด้านการผ่าตัด
ใช่ครับ
หัวใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้พูดถึงความพร้อมหน่อยค่ะว่าทางโรงพยาบาลหรือศูนย์หัวใจเองเนี่ยเรามีความพร้อมแค่ไหนในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจ
ก็เรามี ทางอายุรแพทย์หัวใจอายุรแพทย์เรื่องสวนหัวใจมีห้องสวนหัวใจ2ห้องมีการทำผ่าตัด ตลอดเวลาทั้งในและนอกเวลาราชการครับ